มันเป็นอย่างนี้ ค่อยๆ ขับ มันเป็น เห็นไหม เธอมันเร็วไม่ได้นะ เออ มันต้องค่อยๆ ลงอย่างเดียวเลย ปล่อยไหลลงไหลลง ก็โค้งอีกแล้วเนี่ย ค่อยๆ โค้ง โค้งอีก เนี่ยเธออย่าเพิ่งไปเร็วนะ มันโค้งอีก
เกียร์ต่ำนะ ปลอดภัย
ค่อยๆ
ถ่ายเก็บไว้ การแหกโค้งเนี่ย
มายังไม่ถึง ยังไม่ถึงข้างล่างเลยเนี่ย
มีหลักฐาน
เอ๊ะ เธอมันโค้งนะ โค้งหักเลยนะเนี่ย เธอค่อยๆ โอ้
อะไรของเธอเนี่ย
เธอขับว่า
ดูคันนั้นมา
อีก 400 เมตร วิ่งตรงต่อไปยังถนนหมายเลข 2117
ตรงไปเลยใช่ไหม
วิ่งตรงต่อไปยังถนนหมายเลข 2117
ลงแล้วเนาะ
ตรง
ไม่ใช่ ว่ามันลงแล้วเนาะ หมดละ
อีก 600 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทบุรีรัมย์ 3054 เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทบุรีรัมย์ 3054 ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทบุรีรัมย์ 3054